เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยัง
ฝ่าดงพงไพรมาเลยเหรอ
ยังไม่เอาเลยยังไม่เอาเลย เออ อยู่ไหนวะเออ กูไม่เห็นเออ แฮกแฮกสถานที่เออโทรสั่งรถหรือไม่โทรเบอร์เก้าหนึ่งหนึ่งหรือไม่โทรเบอร์เก้าหนึ่งหนึ่งหรอวะฮะฮะโอ้ แอบแอบอืมอืม เออ อุ้ย reload reload อยู่ไหนวะ
ชิบหาย
เอาเอาเอาเออไม่โดนไม่โดน เออ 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 เอออืม ก็ไม่ค่อยจะโดน เอาเอา
อ้าวมาจากไหนอ่ะ
เอาละขอขโมยรถละกัน กูไปละ โอ้โหเออ
ก็ไม่เท่าไหร่
โอ้ย เก่งเหมือนกันนะเนี่ยตะ ยังจะเล่นยังจะเล่นยังจะยังจะเล่นอีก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 ยังจะเล่นยังจะเล่นยังจะเล่นอีกยังจะเล่นอีกเออยังจะเล่นอีก
อ้าว what the fuck
เอาละ อึ๊บอืมโดนโดนโดนรถโดนรถ ไม่ใช่ว่ายางแตกกันหรอวะ
ใช่
นั่นไง
ไม่รู้นะ
เฮ้ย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 
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ อือหือทำไมแม่นจังวะ ดูดิสถิติโอ้โห ได้สิบคิวแล้วเหรอวะ
อ้าวเร็วเกิน
My God นี่แน
เอ้า ไอ้เชี่ย
่ โดนขาก็ตายได้ครับพี่น้อง เย้ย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  แอะอือหือหัวกูเฮดช็อตได้ไหมนะ นั่น เอาเอา เอาไว้เอาไว้ เอาเอาจริงละ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอ้โหเห็นละ เห็นเต็มตาเลย ต้อง เอ็ม โฟร์ ละ โอเคตอนนี้ก็เวลากลางคืน
ฉันจะให้นายบทนะ
ไปไหนวะ
บทข้าซะ
อ้าว what อืม ยิงแม่นกันนี่วะ ฝนตกฝนตก โอเคอยู่นี่แหละ ฮะ เดี๋ยวมึงเจอกู เอ๊ะเหมือนจะขับรถตาม เฮ้ยมันจะขับรถตามเลย มันเล็งยากที่หายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเออ เฮ้ยเฮ้ย เอายางยางอื้อหือ เป็นไปไม่ได้เออเอ๊ะ เบเบ เอาละ ได้เวลาแล้ว เออ
ทำไมมันมืดอย่างนี้วะ โคตรเสียเปรียบเลยอะ นั่นไงว่าแล้วต้องมาด้านหลัง ว่าแล้วต้องมาด้าน
เหี้ยกูขำเลยฮะ เนี่ยทำกูขำเอ๊ะ
เลือดไหนวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเต็มเต็มตาอืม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 กระสุนสาดมาที่กู เหรอเฮ้ยอุ้ยอุ้ยกระโดนกระโดนเฮ้ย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 นี่เนี่ยอุ้ย reload ไอ้ห่าเอ้ย เอาละ อืม ตายตาย
โอ้ what the fuck
ตายตาย กูไม่กู
ใช่เลือดไม่ลดเลยด้วย
อะไรอ่ะเฮ้ย อ้าวอ้าวนี่แน่นี่แน่
นั่นไง
ถอยดิต้องกะระยะไว้ ต้องกะระยะไว้เอ้ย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 เอา
<laughs>
เอาโดนดีดอีก
อะไรกับเนี้ยเอา
เอาเอาโดนดีดนี่แน
เอาตายได้ยังไง
่ เจอยิงซ้ำซะหน่อยเอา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 
อืมตายอ่ะ
ตาย
ระยะจูกนั่น นั่นน่ะ
โอ้จุกเลยกูจุกไข่กันเลยทีเดียว มันอะไรนักหนาเนี่
เอาเอามาเอามันด้านหลังได้ยังไงเฮ้ยเกินเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ยอืมอืม เฮ้อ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  เอออาย
อืม
โอ้โหมันอยู่นี่นี่เอง โอ้ ยิงก็ไม่โดนเว้ย เออสุดยอดมากโอเคปิด part แค่นี้ปิดไหมวะ อ่ะปิด part แค่นี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับผม